ฝั่งพม่าใช่ไหมคะ แล้วตอนเนี้ยเนี่ยถ้าเด็กๆจะออกมาข้างนอกเนี่ยเด็กๆก็ต้องรู้จักการป้องกัน แต่ว่าถ้าเด็กๆใส่ นานเกิน สามสิบ นาที คุณหมอไม่แนะนำให้ใส่นะคะ เพราะเด็กๆเนี่ยที่มี ที่กรองอากาศอย่างที่เด็กๆใส่ตรงนี้เข้าใจไหมคะ โอเคค่ะที่จะที่เพื่อที่เราจะได้ใช้ในครั้งต่อไป เข้าใจไหมคะ เออด้วย นะคะ นี่เห็นไหมมีแถบติดด้วย แล้วก็เวลาเด็กๆจะออกไปข้างนอกก็สวม นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆก็เก็บซองไว้ดีๆนะคะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้ของตัวเองเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวแจกเพื่อนก่อน
เปิดไปแค่
ต้องเปิดไฟ ต้องเปิด ข้างนอกก็ได้นะคะ ไปข้างนอกก็ค่ะ
คิดกัน
ก็ถ้าช่วงเช้านะคะ เด็กเข้าในมาในห้องเรียนก็คือวิธีการของเราก็คือเข้ามาห้องเรียนปุ๊บ คัดกรองสุขภาพเบื้องต้นเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาในห้องเรียนปิดประตูหน้าต่าง เปิดเครื่องปรับอากาศ เปิดเครื่องฟอกอากาศค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็งดกิจกรรมข้างนอกก่อนค่ะ เมื่อคืนเท่าที่บ้านของครูนะคะ ก็กลิ่นลดลงลดลงกว่าช่วงก่อนเยอะ ช่วงเช้าตื่นมาก็ไม่ได้กินนะคะกลิ่นลดลงก็คือถือว่าไม่ได้กินเลยค่ะตอนเช้าวันนี้ค่ะ
ครับวันนี้จากการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องกลิ่น ที่มีผลกระทบต่อต่อฝั่งไทย นะครับ เมื่อวานนี้เราได้ติดตั้งเครื่องวัดอยู่สองชนิดนะฮะ ที่หนึ่งก็คือเป็นวัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า กับ พี เอ็ม สิบ อันนี้จะตั้งไว้สิบห้าวันนะครับ อีก เครื่องมืออีกอันหนึ่งเป็นการวัดกลิ่น วัดวัดตรวจหาสารสารเคมี ซึ่งเมื่อคืนนี้ไปดำเนินการก็ จากการติดตามผลช่วงเช้านี้ปรากฏว่าไม่มีกลิ่นนะครับนะก็สถานการณ์น่าจะดีขึ้นแล้วก็เข้าสู่ภาวะปกติครับผม
แต่เราก็ยังวางมาตรการแบบเดิมหรือเปล่าหรือว่ายังไง
มาตรการ ที่เราตั้งศูนย์ อี โอ ซี ก็ยังคงไว้ จนกว่าสถานการณ์ จะให้มีความมั่นใจว่า เรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเนี่ยหายไป นะครับ ตัวนี้ก็มีการแจกหน้ากากอนามัยเพิ่มเติมให้กับ เด็กเล็ก นะครับแล้วก็ ช่วงบ่ายสามโมงนี้ก็จะมีการนำแมสมามอบให้กับประชาชนเพิ่มเติมอีกประมาณ สองพัน ชุด นะครับ เรียนไปยังพี่น้องประชาชนนะครับสถานการณ์กลิ่นเนี่ย นะครับจริงๆแล้วมีผลกระทบ ในปลายๆของของกลิ่นนะฮะ ในในแนวชายแดนประมาณ สามสี่ หมู่บ้านเท่านั้นเอง ไม่ได้ครอบคลุมไปพื้นที่กว้างนะครับ อย่าง อย่างที่เราแจกหน้ากากอนามัยเนี่ย เราก็เฉพาะหมู่บ้านที่เป็นได้รับผลกระทบจริงๆแล้วก็ ให้ใส่ในเฉพาะ เวลาที่มีกลิ่นเท่านั้นเองนะครับซึ่ง ถ้าไม่มีกลิ่นเราก็ใช้ชีวิตปกตินะครับซึ่งอย่างที่ทราบก็ ช่วงนี้ผมมากินมันมากลางคืนใช่ไหมฮะเราก็ใส่เฉพาะกลางคืนกลางวันแล้วก็ ไม่ใส่เพราะฉะนั้น <coughs> การท่องเที่ยวของ ของแม่สายนะครับก็ขอเรียนว่ามาเที่ยวได้ปกตินะครับซึ่งช่วงเช้านี้ผมก็ไป แนวชายแดนที่ผาช้างมูกนะ บรรยากาศดีมากครับนะกาแฟผาฮี ผาหมีนะครับบรรยากาศน่าเที่ยวมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเยอะมากแล้วก็มีรถนักท่องเที่ยว เดินทางขึ้นไปเที่ยวอยู่ เป็นปกติและก็จำนวนมากขึ้นครับนะฮะครับไม่มีผลกระทบอะไรในภาพวงกว้างนะไม่มี